สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เขาคิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อพลังงานของคุณและเขานะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ เข้าหัวข้อกันเลยนะคะ เขาคิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณคะ Seven of Wands นะคะ The Star นะคะ Temperance Queen of Swords Six of Swords Hermit สามดาบนะคะ King of Cups The Lover นะคะ แล้วก็ Two of Swords ใต้สำรับ High Priestess นะคะ แล้วก็8เหรียญ ขอ3ใบ The Emperor นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันนะคะ มีคนเกิดวันจันทร์นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณเจ็ดไม้เจ็ดไม้แล้วก็ The Star นะคะ คือเขาคิดถึงความหวัง ความหวังที่มีคุณนะคะ คุณคือคนที่ทำให้เขานะมีทั้งความหวังความสบายใจนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้เขานะคะ แล้วก็เป็นแสงในวันที่แบบเหมือนเป็นแสงสว่างในวันที่เขาเหนื่อยๆแล้วก็รู้สึกมืดมนในชีวิตนั่นเองนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า การที่จะเข้าหาคุณอะมันต้องใช้ความพยายามนะคะ ต้องสู้นะคะ หรือมีความรู้สึกว่าต้องตั้งหลักนะคะ มีความรู้สึกว่าต้องตั้งหลักตัวเองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ เหมือนเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ กับคุณนะคะ ตอนที่ได้คุยกับคุณนะคะ ตอนที่มีคุณอยู่ หรือตอนที่ได้ใช้โมเมนต์ที่แบบว่า ลึกซึ้งด้วยกันนั่นเองนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนกว่าที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ เหมือนคุณเข้ามาทำให้เขานะรู้สึกมีแรงบันดาลใจนะคะ รู้สึกมี passion มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ ตัวเขานะคะคิดถึงความนุ่มนวลความละมุนของคุณนะคะ ความอ่อนโยนของคุณนะคะ คือคุณมีพลังงานของการที่ทำให้เขารู้สึกว่า ถูกเยียวยาถูกเติมเต็มนั่นเองนะคะ เขาคิดถึงความห่างเหินในช่วงนี้นะคะ คือเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นหรือระยะห่างระหว่างคุณและเขาในตอนนี้นะคะ เพราะว่ามีราชินีดาบ6ดาบแล้วก็ Hermit มานะคะ เขาคิดถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาให้คุณได้รู้นะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณเหมือนถอยห่างหรือคุณนิ่งๆจากเขานะคะ หรือทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเงียบในตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณอาจมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดใจให้เขาได้ทั้งหมดนะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่า คุณมีความเชื่อมโยงถึงใจเขาได้จริงๆนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ เป็นความคิดถึงแบบที่โรแมนติกนะคะ มีความอ่อนไหว มีความ ผูกพันทางใจที่สูงมากๆนะคะ คุณสองคนนะคะ คือเขานึกถึงสิ่งดีๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณพิเศษมากๆกว่าคนอื่นนะคะ คุณพิเศษมากๆสำหรับเขานั่นเองนะคะ เขาทั้งรักทั้งคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาก็จะเจอทางตันในใจของตัวเองตลอดเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปทางไหนนะคะ เขาเหมือนเขาแบบว่าไม่แน่ใจในตัวเองนะคะ ไม่รู้เลยว่าควรจะเข้าหาหรือควรจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ความคิดถึงของเขาน่ะมันมีทั้งแสงและเงาในเวลาเดียวกันนะคะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็ คิดถึงความไม่แน่ใจระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ คือมีความรู้สึก รักแล้วก็ลึกซึ้งให้คุณนะคะ แต่ว่าในความคิดถึงนี้ก็มีความที่แบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เข้ามาด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกไม่แน่ใจนะคะ แล้วใต้สำรับนะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็8เหรียญ The Emperor นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เหมือนคุณนิ่งๆจากเขานะคะเนี่ย คือเขาเพราะว่าความรู้สึกของเขามันมีความรู้สึกที่เขานึกถึงตอนที่คุณนิ่งใส่เขาเหมือนเขาก็ไม่กล้าทักถามคุณไปว่า คุณอาจจะมีเหตุผลในความคิดของเขานะคะ คุณอาจจะมีเหตุผลที่คุณนิ่งๆห่างๆในช่วงนี้นั่นเองนะคะ แล้วใต้สำรับนะคะ บอกเลยว่าเขาคิดถึงความลึกลับของคุณนะคะ ความที่คุณไม่ต้องพูดทุกอย่างออกมานะคะ ความรู้สึกที่เขาดูคุณไม่ออกนะคะ เขาต้องคาดเดานะคะ ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วบอกเลยว่าตรงนี้แหละที่คุณแบบเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่เปิดเผยทั้งหมดนะคะ เขาชอบมากๆนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ แต่บอกเลยว่าคุณดึงดูดเขาได้มากๆนะคะ ความที่คุณไม่เปิดเผยทั้งหมดเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ คนแบบเป็นคนที่ลึกลับนะคะ เขาดูคุณไม่ออกเขายิ่งชอบมากเลยนะคะ ถูกเส้นเขามากนะคะ เรามี8เหรียญเนี่ยเขาคิดถึงความพยายามของคุณนะคะ ความตั้งใจของคุณแล้วก็สิ่งที่คุณเคยทำให้เขาแบบเงียบๆนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจเขาด้วยการกระทำนะคะ แล้วมี The Emperor เนี่ยเขาคิดถึง สิ่งที่เขาน่ะอยากที่จะควบคุมแล้วก็อยากที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูแลคุณอยากดูแลให้ออกมาดีแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ คือเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรับผิดชอบ ของเขานะคะ คือเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันออกมาดีนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะดูเหมือนควบคุมเกินไปด้วยซ้ำนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าตามหน้าไพ่นะเขารู้สึกมีความตั้งใจจริงนะคะ มีความตั้งใจจริง คือเขาอยากเป็นคนที่ดูแลคุณแล้วก็ปกป้องคุณนั่นเองนะคะ ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนสั้นๆกระชับแบบนี้เลย เขาคิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะคิดถึงความลึกลับของคุณนะคะ คิดถึงความอ่อนโยนนะคะ คิดถึงเสน่ห์แบบที่คุณเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็เขารักคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ